ลูกเอ๋ยมรสุมร้ายโถมทับกายชีวิตพ่อขอลูกอย่าท้อแม่พ่อจะอยู่แห่งไหน ลูกสองคนเป็นแก้วตาและดวงใจ พ่อจากไปไม่นานแล้วพ่อจะกลับมา
ผมไม่ได้รู้จักกับศิลปินท่านนี้นะครับ นี้ขาด เธอไม่ได้ เดี๋ยวนะครับช่วงนี้เราจะมีเวลา กระชั้นชิดนะครับดังนั้นเราขอเปิดประมูลเลยใช่ไหมเป็นภาพที่ สีฝุ่น อ้าว 1,600 อ๋อแล้ว 1,600นะครับ ตอนนี้ 1,600 1,600 2,000 2,000 นับกี่นับสามนะ 2,000แล้วนะครับ หนึ่ง หนึ่ง สองเหลืออีกหนึ่งนะครับ ตอนนี้ 2,000 2,000 2,000แล้วนะครับตอนนี้ 2,000แล้ว เพื่อนฝรั่งให้ 2,400อ้าวตอนนี้ 2,400ช่วยถ่ายวิดีโอด้วยครับ พี่ชายครับช่วยถ่ายวิดีโอให้ผมด้วยครับเมื่อกี้โอเค เอา 2,500เอาละครับ 2,500 หนึ่ง เดี๋ยวนับดินับไหม เอา 2,500แล้วตอนนี้นะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์เราจะช่วยเหลือมอบให้กันวันนี้เลย เพื่อนเป็นคนนำมามอบให้นะครับ เพื่อนเป็นคนเขียนมาให้ ตอนนี้ 2,500แล้ว one two 2,500แล้วนะครับ 2,500แล้วนะครับ
2,500แล้วใครให้ต่อใครราคาเพิ่มขึ้นอีกครับ
one two 2,500แล้วนะครับ
2แล้วนะครับ
three โอเคตบมือนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูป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  เดี๋ยวอาจารย์จะมอบให้ เพื่อนเป็นชาวต่างชาติได้ประมูลภาพที่เพื่อนเขียนให้มาวันนี้นะครับซึ่งเพื่อนเขียนให้มา เป็นภาพสีภาพฝุ่นนะครับ ดังนั้นนะครับขอภาพผมขอมอบเลยนะครับ 2,500 บาท 2,500 โอ้ยเพี้ยนอย่างแล้วผมขอมอบเลยนะครับ ตบมือนะครับตบมือนะครับโอ้วันนี้นะครับเราเงินเราเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราสักพักเราจะได้นับแล้ว ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลย องค์ชยลักษณ์นี้500 บาทมีพี่สาวอยู่คนหนึ่งแล้วนะครับที่มาแต่ว่าคงจะมาไม่ทันหรือยังไงนะครับเพราะว่าบอกไว้ประมาณ5 โมงนะครับซึ่งจะให้แล้ว500 บาท ดังนั้นนะครับตอนนี้เขาเปิดเลยนะครับหนึ่งภาพนี้500 บาทนะครับจะได้เอาเงินเข้ากองทุนมีไหมครับอ้าว600 บาทมาแล้ว600 บาท
700
700อัพ1 2 1,099โอ้ เอา1,099แล้วเลิก1,099แล้ว1,099แล้ว1,099นะครับ ใครจะ 2,000 ตัว 2,000เนี่ยนับ1 2 3เลย 1,099แล้ว ทำบุญนะครับทำบุญ 1,200 1,200แล้วนะครับ 1,399โอ้แลก99ได้เยี่ยมจริงๆ 1,399แล้ว อ้าวเริ่ม1,399แล้ว1เดี๋ยวเราจะมีเวลาน้อย 2 1,400โอ้โหองค์ฉายาลักษณ์นี่เป็นบุญกุศลจริงๆนะครับ พันเท่าไหร่ 1,499เอาเร็วเร็วเร็ว 1,499แล้ว อ๋ออ้าว1 1,499 2 3 1,499โอเคตบมือเลยครับ เยี่ยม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 เลยเนี่ย อ้าวมาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป อ้าว ตบมือเลยครับ อ้าวคราวนี้ สักขีพยานทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับเราจะมานั่งนับพี่ชายแล้วก็ป๋าเอานั่งนับเงินเลยนะครับ ซีดีสีขาวได้เท่าไหร่แล้วก็ ซีดีอันนี้เป็นค่าเดินทางของผมไปนี่ซีดีนี้ที่ได้นะครับรวมเสร็จแล้วก็จะ มีด้านนี้ที่จะมอบเสื้อผ้าซึ่งเอามาจากกรุงเทพนะครับแล้วก็ หลังจากได้จำนวนยอดเงินทั้งหมดเสร็จแล้วเนี่ยผมจะมอบให้เด็กหญิงรุ่งมณีทองสุวรรณส่วนหนึ่งนสสุทัศน์ยั่งยืนส่วนหนึ่งนสมริยะมะตังอีกส่วนหนึ่งสามท่านนี้นะครับซึ่งประสบกับความเดือดร้อนที่จะมารอรับกันตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ ที่เหลือนั้นก็จะมอบให้โรงพยาบาล โรงพยาบาลที่จะไปรักษาคนป่วยที่เดือดร้อนอยู่นะครับวันนี้เราโปรเจกต์นี้เราจะได้เข้าพิธีการจบกันตรงนี้แล้วนะครับ เป็นบุญกุศลอย่างใหญ่หลวงเลยนะครับที่ ผมได้พาได้มาที่นี่แล้วก็ได้มาร่วมทำกิจกรรมกันที่นี่นะครับซึ่งผมเป็นนักดนตรีสัญจรที่เดินทางเล่นดนตรีไปทั่วประเทศนะครับวันนี้ได้มาทำกิจกรรมที่นี่เป็น นิมิตหมายที่ดีมาก ได้ทำกิจกรรมนี้นะครับผมอยากจะให้ กิจกรรมนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยเยอะๆนะครับในทุกส่วนของ สังคมบ้านเรานะครับถ้าหากเรามีกิจกรรมแบบนี้ดีๆแบบนี้นะครับเราคงจะมีมิตรภาพที่ดีซึ่งกันและกันแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างสังคมคงจะดีขึ้นนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณขอเสียงปรบมือเลยครับกับพี่สาวกับพี่ชายผมนะครับโอ้ขอบคุณมากนะครับและเดี๋ยวน้องก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เรากำลังนับอยู่นี้นะครับตอนนี้เรากำลังนับเงินอยู่นะครับ นี่เป็นน้ำใจนะครับคือคุณแม่ของน้องสาวคนนี้นะครับที่เสียชีวิตนี้น้องสาวก็ มาดูกิจกรรมนี้ก็เลย เอานี้มาให้นะครับซึ่งเป็นและกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะเดินทางเล่นดนตรีทั่วประเทศแล้วก็จะแบ่งส่วนหนึ่งส่งให้น้องสาวเหมือนทั่วๆไปนะครับเพราะว่ามี อเดรสด้านนี้แล้วนะครับมีที่อยู่ด้านนี้พร้อมนะครับ น้ำทะเลเป็นสีคราม ยามมองลงพื้นล่าง สร้างสรรพสิ่งที่มีชีวิต อยู่ร่วมกัน ยืนเล่นดนตรีขับกล่อมชีวีด้วยเสียงกีตาร์เดินทางมาจากบ้านนา สู่กรุงเมืองฟ้าวิไล กีตาร์ตัวเดียวหิ้วเดินเที่ยวไปในเมืองแสงไฟ ท่ามกลางผู้คนมากมายหญิงชายเขาได้รับฟัง เครื่องเสียงไม่มียืนเล่นดนตรีกับกีตาร์โปร่ง อยู่บนฟุตบาททางโค้งที่ตรงตลาดเร่ขาย มีหมวกใบเดียวสีดำสีเสียวเอามาเปิดไว้ รอตังจากคนซื้อขายพอได้เป็นค่าเดินทาง พี่ๆน้องๆนะครับวันนี้เราเป็นอาสาสมัครนะครับที่มาทำกิจกรรมพับนกกระดาษเพื่อจะส่งให้ภาคใต้ของเรานะครับ ซึ่ง ขอเชิญนะครับขอเชิญเข้ามาร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะครับเป็นการส่งแรงใจให้กับภาคใต้
เต็นท์วางเรียงราย กระจายตามพื้นสนาม ผู้คนไทยถาม ถึงเรื่องราวที่ผ่านมา หน่วยงานหลายฝ่ายทั้งพระสงฆ์องค์เจ้าก็มา ใช้หลักธรรมะ กล่อมใจให้กับผู้คน ลูกเล็กเด็กแดง กระจอกงอแงสับสน พ่อแม่ของตน พลัดพรากไม่รู้อยู่ไหน ทั้งปู่ทั้งย่า ทั้งคุณตารวมทั้งคุณยาย ถูกคลื่นพัดสายศพจมหายยังหาไม่เจอ โอ้เจ้าเด็ก น้อยเอ๋ย โอ้เจ้าเด็กน้อยเอ๋ย เจ้าเกิดมา กำพร้า โทโชคชะตา ไม่รู้จะไป ทางไหน ผมแต่งเป็นเพลงเที่ยวตะเวนร้องให้ท่านฟัง แลกเศษสตังค์ ช่วยหนูน้อยซับน้ำตา พร้อมขายซีดีที่แต่งเองร้องเองขึ้นมา เจียดเงินนี้นา ช่วยส่งให้หนูได้เล่าเรียน
นะครับมา ช่วยสอนกันครับง่ายๆนกนี่ก็เป็นสื่อสัญลักษณ์ถึงสันติภาพครับของโลกเราที่ไหนที่ไหน มาครับเชิญครับ เหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับความจริงก็ยังมีอีกหลายท่านทีเดียว ครับที่ยังไม่ได้อยู่ณที่นี้ อะไรอ๋อนกพิราบขาวครับ ครับ โอเคครับในโอกาสนี้ก็ขอ
เสียงไม่ดีนะ
เป็นภาพที่ ผม อาจจะขอสัมภาษณ์สักนิดนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังบันทึกเพราะว่า วิดีโอเครื่องนี้นะครับผมจะเป็นการเดินทางบันทึกชีวิตนะครับ กับนอนกินในรถและซีดีตัวนี้นะครับผมจะนำไปเสนอ ทำเป็นแผ่น VCD ชีวิตของผมแล้วก็ผมจะไปของบ ของคุณปุ๋ยที่อเมริกานะครับแล้วก็ของ ไทเกอร์วูดที่อเมริกานั้นเพื่อจะของงบมา ซื้อเครื่องดนตรีสักชิ้นชุดหนึ่งแล้วก็ผมจะเป็นอาสาสมัครที่สอน เยาวชนกำลังนั่นอยู่ผมขอสัมภาษณ์สักนิดนะครับว่าปัจจุบันทำงานอยู่ นะฮะแล้วก็เป็นแม่บ้านหรือว่า
เป็นอาจารย์อยู่สถาบันมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตค่ะ
เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย ราชภัฏสวนดุสิตนะครับก็ดีใจนะครับที่มาซึ่งผมเองนั้นในชีวิตของผมนั้นได้เดินทางแบบนี้มา7 ปีนะครับผมเองนั้นจริงๆแล้วเป็นนักธุรกิจเป็นเจ้าของบริษัททำงานเกี่ยวกับริกก็คืองานแท่นเจาะน้ำมันอยู่กลางทะเลนะครับแต่ว่าชีวิตของผมมันมาผกผวนช่วงปี 40 ถูกยึดทรัพย์สินหมดทุกอย่างก็เลยกลายเป็นนักดนตรีสัญจรขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ขอบคุณ <laughs> ครับ
น้ำเค็มเอ่อล้นปนคราบน้ำตา เสียงร้องผู้คนโหยหากระชากวิญญาคนรักจากไป เจ้าสึนามิ เจ้าทำเราได้อย่างไร เจ้าจะรู้บ้างไหม ว่าหัวใจ ของข้าระทม สองเราเคียงข้างชายหาดวันนั้น เราให้สัญญาต่อ ว่าจะรักมันต่อกันตลอดไป ข้าขอบวชก่อน ศึกมาข้าจะรีบไป หมายมั่นคนรักเอาไว้ หลังสิ้นปีใหม่จะขอแต่งงาน โอ้ชีวิตเรานี้หนอ เวรกรรมใดก่อให้เราต้องพรากจากกัน เจ้าถูกคลื่นซัด พี่คว้ามือเจ้าไม่ทัน เสียงเจ้าหวีดร้องดังลั่นคลื่นพระเจ้าพันจมหายต่อหน้า พี่ตามหาเจ้า จนแทบทั้งคืน สะอึกสะอื้น ภาพน้องมันลอยเต็มหน้า พบ ศพเจ้านั้น ใจพี่แทบขาดอุรา หากบุญเรามีชาติหน้าจะขอเกิดมา ร่วมคู่กัน โอ้ชีวิตเรานี้ หนอ เวรกรรมใดก่อให้เราต้องพรากจากกัน เจ้าถูกคลื่นซัด พี่คว้ามือเจ้าไม่ทัน เสียงเจ้าหวีดร้องดังลั่นคลื่นพระเจ้าพันจมหายต่อหน้า พี่ตามหาเจ้า จนแทบทั้งคืน สะอึกสะอื้น ภาพน้องมันลอยเต็มหน้า พบ ศพเจ้านั้น ใจพี่แทบขาดอุรา หากบุญเรามีชาติหน้าจะขอเกิดมาคู่บ้านนาเข็ม
5 4 3 2
คุณผู้ชมครับหากวันหนึ่งคุณผู้ชมเป็นคนที่เคย ทำงานแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จคนหนึ่งนะครับ แต่ในวันหนึ่งกลับมีสรรพากรเป็นโจทก์และคุณผู้ชมต้องกลับมาเป็นจำเลยซะเอง คิดว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรครับ ถ้าสมมุติว่า เมื่อถึงตอนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมต้องโดนยึดทรัพย์สินทั้งหมด เรื่องราวของคนคนหนึ่งซึ่งปัจจุบัน เขาใช้ชีวิตอิสระ โดยใช้ชื่อว่าเชอิสระสัญจร
เจ้าของบริษัท รับเหมานะครับ
ครับรับเหมาก่อสร้าง
ครับรับเหมาก่อสร้างเกี่ยวกับงานโครงสร้าง เหล็กและก็งานท่อที่มี high pressure มีแรงดันสูง
อ๋อ คือไม่ได้เหมาทั้งตึกนะแต่ว่าเอาเฉพาะส่วน
ครับเฉพาะส่วนเฉพาะเป็นเขาเรียกว่า piping งาน piping
ของงานพวกท่อพวก
ครับงานท่อ
ที่ ส่งกำลังส่ง
ส่งกำลังแรงๆโรงกลั่นน้ำมัน
อืม ครับ
นะครับเป็นงานที่ใช้ แรงดันสูง
ครับ
แล้วก็ใช้กรรมวิธีการเชื่อมที่ ต้องตรวจสอบด้วย XRF
อืม เรียนมาทางด้านนี้ไหมครับหรือว่า
ไม่ได้เรียนมาโดยตรงนะครับคือประสบการณ์ครับตั้งแต่สมัยซิโนไทยปีพ.ศ.
มีประสบการณ์
2522 ครับ
อ๋อ
บางนาตราด
คือเคยทำงาน
ครับ
เป็นลูกจ้าง
ครับเป็นลูกจ้างของบริษัทซิโนไทยที่นี่มาก่อน
นานไหมครับ
ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2522 ถึงปีพ.ศ. 2523 ก็ย้ายออกมาอีกบริษัทหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเป็นบริษัท Family
ในเครือเดียวกัน เป็นลูกจ้างกี่ปีสรุปแล้ว
เป็นลูกจ้างนี่ประมาณน่า จะ
10 ปีแล้วก็ลาออกมาเป็นเจ้าของ
ลาออกมา รับเหมา เป็นเจ้าของบริษัทเจ้าของ
ครับ
ครับ หนึ่งหจกกับหนึ่งห
โอ้ ก็ถือว่าในช่วงเวลานั้นประมาณปี ไหนนะ
ปีพศฝรั่งครับ
ครับ
ซึ่งเขาทำไอ้ท่อโรงไฟฟ้าที่เอาน้ำมาปั่นเทอร์ไบน์ในงับลำตะคองบ้านเรา
อ๋อ ครับ
บริษัทเดียวกันด้วย <laughs> บริษัทเดียวที่ทำลำตะคอง <laughs> เวดินี่ลาวรี
เหรอฮะ เออ นี่ฮะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเหรอครับถึงต้องกลายมาเป็นเชอิสระสัญจรขับรถคันนี้ตระเวนเล่นดนตรีไปทั่ว
พอหลังจากกลับจากประเทศลาวเสร็จก็ไปที่ยุโรป
ครับ
ไปทำที่ยุโรป
เออ
ที่เขาเรียกว่า North Sea เป็น North Sea ก็คือเป็นแท่นเจาะน้ำมันก๊าซธรรมชาติกลางทะเลแล้วก็
ครับ อืม ครับ
กลับมาอีกทีก็ ก็มา contact กับบริษัท อิตาเลียนไทย
ครับ
และหลังจากนั้นเข้ามาในช่วงของปี 40 นะฮะ 40ปลายปี
40 วิกฤตเศรษฐกิจนี่40
วิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตปลายปี
โดนผลกระทบจากตรงนั้นไหม
ผลกระทบจากตัวนั้นก็ผลกระทบจากตัวนั้นแล้วก็ ยังไม่ถึงขนาดว่าสุดนะฮะ
ครับ
ยังมีงานเรื่อยๆ
อ่า
ยังมีงานอยู่ยังมีงานอยู่
แล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยน
เป็นจุดเปลี่ยนก็คือมันผิดพลาดตรงที่หจก.คาราวานคอนสตรักชั่นเนี่ย
ครับ
มันมีใบกำกับที่ไม่ถูกต้องด้วยกฎหมายปะปนเข้าไปอยู่ในนั้น
แบงก์กับภาษี
ครับเป็นใบกำกับภาษีตัวไปเนี่ยมันจะมีจุดบอดของเรื่องบัญชีเรื่องกฎหมาย
อ๋อ ครับ
พอจุดบอดในเรื่องของกฎหมายช่วงนั้นมันมีภาษีแวต 7% 10% เนี่ยเราก็เลย ให้อิบอให้ โทรไปถามเพื่อน ว่าเพื่อนทำบัญชียังไงเขาเป็นบริษัทเขาบอกทำอย่างนี้อย่างนี้เขาก็เลยส่งเราก็บอกว่าให้ขอคนคนนั้นมาทำให้หน่อย
ครับ
มาทำบัญชีให้ครับใช่คนนอกรู้สึกว่าเพื่อนจะอ่านหนังสือหน้าอ่านหนังสือแล้วก็หน้าร้าน
แค่คนนอก
ขับรถแบบเพี้ยนๆเป็นรถเปิดประทุนแล้วก็แต่งตัวคาวบอย
เออ
ถ้าแถวปทุมนี่จะรู้จักกันหมด
อืมทำไมต้องแต่งตัวคาวบอยอ่ะ
ครับ มันคลายเครียดได้นะเราชอบอะไรก็ทำไปเถอะ
อ๋อ
มันคลายเครียดได้บางวันก็แต่งคาวบอยบางวันก็แต่งนี่แหละขึ้นห้างไปอย่างนี้แหละ
อ๋อ อ๋อ นี่ อ๋อผมเพิ่งรู้
มันทำ
อ๋อแต่งแบบนี้คือช่วยคลายเครียดนะ
เราชอบอะไรคือมันเป็นตัวของตัวเองแล้วตอนนี้เนี่ยเราจะไม่อะไรแล้วเราเป็นตัวของตัวเองแล้วอ่ะ
คือพูดง่ายไม่ต้องมีฟอร์มแล้ว
ไม่ต้องมีฟอร์มอะไรทั้งสิ้นแล้วสมบัตินอกกายไม่ไขว่คว้าแล้ว
อืมอืมอืม
ทำยังไงจิตใจให้สบาย
ก็อ่ะแต่ แต่งตัวคาวบอยสบายใจไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วไปเจอคนก็ฆ่าตัวตาย
เล่นดนตรี ไปเจอคนฆ่าตัว
นาทีนั้นรู้สึก
นาทีนั้นนี่มันแป๊บเข้ามาทันทีเลย โอ้โห นี่เขาทุกข์กว่าเรา เขาหาทางออกไม่ได้จริงๆ
ตอนที่เกิดเหตุเคยคิดฆ่าตัวตาย
มีเหมือนกัน
มีเหมือนกัน
<laughs> มีเหมือนกันแต่ว่าไอ้ความที่เรา แกร่นแก้วมาตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยมันสมบุกสมบันชีวิตมันสมบุกสมบันมันเลยผ่านได้
อืมอืม
มันเลย สบาย
เอาวะ
เอาสบาย
อืมครับ
แต่ถ้าทำยังไงจะช่วยคนที่เขาทุกข์กว่าเรา คิดได้แค่นั้นแหละ
คือมีแรงดลใจว่าเอ้ยมันมีคนที่แย่กว่าเรา
คนแย่กับเรา
ก็เลย
เราแย่มียังมีคนแย่กับเราอยู่
เกิดตัวเองดีขึ้นมาทันใด
ก็เลย เดินทางเล่นดนตรีเขียนกระดาษ A4 อย่างที่ผมไปเล่นดนตรีเนี่ยผมจะเขียนกระดาษ A4 ไม่ให้คนฆ่าตัวตาย ให้คนเข้าใจในสัจธรรมของชีวิตจริงๆว่าคนเราเนี่ย มันมีทุกข์ทั้งนั้นแหละแต่เราจะปรับทุกข์เนี่ยให้มันเป็นสุขได้ยังไง
อืม
ปรับสภาพ คุณเคยกินต้มยำไก่วันนี้คุณมากิน ยอดผักบุ้งหน้าบ้านมันก็ไม่เห็นจะเป็นไรเนี่ยมันก็จิ้มน้ำพริกอร่อยเหมือนกันแหละเรามาอยู่ที่ความพอใจวันนี้คุณใส่เสื้อกล้ามไปเดินห้างคุณใส่กางเกงขากล้วยตัวละ100 บาท90 บาท
คือตอนเป็นผู้รับเหมานี่คงหล่อกว่านี้
รอฮะตอนนั้น
พอตอนนี้ก็ไปชุดนี้ตลอด
ไป ใส่เลดวิงรองเท้าหัวเหล็กคู่ละ
โอ้ โอเค
5,000 4,000 เลย
โอ้
ตอนนี้มาใส่ยางรถยนต์แน่เขาหาบขายอยู่ฮะ
ตอนนี้ อืม
เขาหาบขายเลยได้อุดหนุนเขาด้วย
ครับ อืม
คนภาคอีสานหาบขายแล้วก็ช่วย
ช่วยคนจนด้วยกัน
อันนี้ก็หาบขายมาเหมือนกันอันนี้ก็ซื้อมาที่เป็นโหล
ทีนี้ก็เลยใช้ชีวิตในการตระเวนช่วยเหลือคนเล่นดนตรี
โอ้เยอะมากเลยครับ
แสดงว่าดนตรีนี้เป็นสิ่งที่ชอบอย่างหนึ่ง
ชอบมาตั้งนานแล้วตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม อืม เป็นผู้รับเหมาไม่มีโอกาสได้เล่นดนตรีเลย
มีเหมือนกันพอลูกน้องตั้งวงเล่าตอนเย็นเราก็โดดเข้าใส่เหมือนกัน
มันไม่ได้เล่นสัญจรแบบนี้